สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เลิกเรียนมาก็ไม่มีอะไรมากมายมาสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทำกับข้าวกินหรือว่าหาอะไรกินนี้ก็คือมีไข่พะโล้ค่ะ
เป็นค่ะ วันค่ะ
ก็เลยว่าจะต้มไข่ใส่ไข่พะโล้นะคะข้าวขาหมูนะคะ
คือมันมีค่ะ
มันมีไข่อยู่แล้ว แต่ก็ต้มเพิ่มค่ะ
ก็จะมาล้างจานนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมเลยค่ะ
เลิกเรียนมาก็ต้องล้างจานทุกครั้งนะคะ ล้างจานตลอดเลยค่ะเคยบ่นว่าไม่อยากล้างจานบ้างไหมบ่อยมากเลยค่ะ
ถ้าถามว่า
บ่นมากแล้วก็บ่นบ่อยไงได้นะคะ
แต่จะทำด้วย
จะบ่นมากแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องเป็นคนล้างอยู่ดีพูดเล่นๆอยู่นะคะ
เคยพูดค่ะ
ว่าทำไมไม่เอาใบตองหรือว่าโฟมมาใส่แทนจานโลถ้าจานจะเยอะขนาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนูล้างก็จริงนะคะ
จานนี้
แต่บางครั้งก็คือไม่ว่างจริงๆ พ่อก็จะเป็นคนล้างให้และแม่ก็จะเป็นคนล้างให้ค่ะไม่สบายนะคะ
ถ้าแม่ไม่ได้
เลิกเรียนมาแม่ก็คือล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะบางครั้งเฉพาะตอนเย็นตอนเดียวเลยค่ะ
หนูก็ได้ล้าง
แล้วก็วันหยุดไม่สบายนะคะ
แต่นี้แม่
แม่ก็กวาดบ้านไว้ให้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็แบบปวดท้องเดินไม่ค่อยได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ
แล้วก็มีค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนเลยค่ะ ที่แบบเป็นห่วงแม่นะคะนะคะ
ไม่ถามอยู่ตลอด
ว่าแม่เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือแม่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงแบบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากโรงพยาบาลมาไม่กี่วันเองค่ะ
เนื่องจากเขา
เพิ่งออกวันอาทิตย์เองเดินนะคะ
ก็หัด
เขาบอกว่าผ่าไส้ติ่งมาต้องเดินบ่อยๆ แม่ก็เดินบ่อยๆใช้เวลาพักฟื้นหลายเดือนนะคะ
แล้วก็ต้องค่ะ และยัง
ยังไม่มีการรวมไปตัดไหมด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าแม่จะได้ไปตัดไหมวันไหนนะคะ เรื่องนี้ก็ไม่ทราบเช่นกันจากต้มไข่เสร็จแล้วนะคะ
กันค่ะ
แนะนำให้พักไว้ให้ไข่เย็นก่อนแล้วค่อยมาแช่น้ำแล้วค่อยปอกทำดูแล้วนะคะ
เคยลองค่ะ
ถ้าแบบว่าต้มเสร็จใหม่ๆแล้วเอามาน็อกน้ำเลยนะคะ จะทำให้ไข่แกะออกยากไข่ไม่ยอมแกะออกจากเปลือกได้ง่ายนะคะ
ก็ทำให้ค่ะ
เวลาแกะนะคะ ก็แนะนำแบบหาพื้นสะอาดสะอาดครัวนะคะ
หรือว่าโต๊ะห้อง
แล้วก็กลิ้งไข่ไปกับพื้นเลยค่ะ จะทำให้มีรอยแตกร้าวแล้วก็ปอกได้ง่ายนะคะ
วันนี้วัน
ก็จะมาเปลี่ยนแจกันดอกไม้ค่ะ แล้วก็มารดน้ำต้นไม้กวาดศาลเจ้าค่ะ
แล้วก็ไม้
หรือศาลพระภูมินะคะ ที่อยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็ที่ปู่พญานาคค่ะ กวาดแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ได้กวาดหลายวันแล้วค่ะ
ได้สะอาด
ก็สกปรกนิดนึงนะประจำนะคะ
กว่าคะ
แต่สุดท้ายก็สกปรกอยู่ดีค่ะ ก็ต้องพยายามกวาดทุกวัน พยายามกวาดให้มันสะอาด คือตามจริงหนูก็เป็นคนทำช้ามากเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ก็พยายามทำเร็วๆค่ะเสร็จก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ
อาจจะทำ
แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ใจมากเลยค่ะ
อันนี้ดี
พ่อซื้อแก้วมาใหม่นะคะ เพราะแก้วอันเดิมหูมันแตกร้าว ก็คือที่จับมันแตกนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าส่วนอื่นก็ใช้พ่อจ๋าเลิกงานมาแล้วนะคะ
อันนี้ได้
พ่อจ๋าก็มาเก็บใบตำลึงอยู่ที่หลังบ้านค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้เอานะคะอันเมื่อเอาล้าวทิ้งค่ะ
อันเมื่อกี้กี้
เพราะว่ามันมาของก็คือมันมาเป็นกาฝากอยู่กับต้นตำลึงที่จะใช้นะคะ
ใบมะนาว
ก็จะใช้แค่ยอดตำลึงค่ะ ต้องเอาแค่ยอดตำลึงเท่านั้นนะคะตรงไหนไม่เกิดค่ะ
อยู่ที่
แต่กลับมาเกิดอยู่กับต้นมะก็เดินหาตำลึงอยู่แถวบ้านค่ะ
มะนาว
ช่วงนี้ตำลึงไม่ค่อยมีนะคะ แต่ก็พอมีที่จะมาทำแกงจืดเต้าหู้ก็จะมาล้างทำความสะอาดใบตำลึงนะคะ
พ่อจ๋าอยู่ค่ะ
เป็นใบ จากธรรมชาติเลยค่ะ เกิดขึ้นเองก็มานะคะ
พี่เต้ย
พี่เต้ยเป็นคนเรียกร้องว่าขอให้ถ่ายพี่ด้วยกล้องพี่เต้ยบอกว่าให้บอกว่ามาเยี่ยมคนป่วยเด้ออย่าบอกว่าอ้ายมาเบิกเงินไปตีไก่เด้ออย่าบอกเด้อใบตำลึงแล้วนะคะ
ออกนะ พูดถึง
ก็คือตอนเด็กๆหนูคือชอบกินใบตำลึงมากไม่ได้นะคะ
กินแบบสด
ต้องเอาไปนึ่งก่อนค่ะนึ่งกินกับปลากินกับฟักทองกินกับแจ่วบอกเลยอร่อยมากแกงจืดนี่ละค่ะแกงจืดตำลึงก็คือฝีมือพ่อคือสุดยอดอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับแต่ก่อนนะคะ
ๆก็กินกับ กินกับอะไร
แต่ก่อนก็คือเอาไปใส่ไข่ตุ๋นอร่อยมากของคอพ่อไปเก็บใบตำลึงบ้านย่าตอนกลางวันนะคะ
โป ที่ ที่
แม่ก็บอกว่าพ่อไปซื้อส้มมาให้แม่ตั้งสองถุงนู่นสองถุงใหญ่ๆไข่มาสองแพ็คนะคะ
และก็ซื้อ
หมอบอกว่าให้กินส้มแล้วก็กินไข่เยอะๆค่ะ มันจะได้หายเร็วเป็นซี่โครงหมูนะคะโอ๊ยไม่ใช่ค่ะกระดูกล่าสุดหลงคำว่าซี่โครงกับกระดูกหมูไปแล้วจ้า
อันนี้ก็จะ หมู
เห็นแล้วมันเหมือนกันเนาะกระดูกหมูแบบนี้เลยค่ะ
พ่อก็หั่น
กระดูกหมูอ่อนมากหั่นแป๊บเดียวก็แกงจืดวันนี้นะคะ
ต้มขาดแล้ว
ก็ใส่คนอร์ซุปก้อนลงไปค่ะ ทีนี้นะคะก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปอีกแล้วใส่กระดูกหมูลงไป
ถ้าวัน
ไหนไม่พากผิดพลาดแสดงว่าเป็นปอยตัวปลอมตัวจริงอยู่นะ
หยอกตัว
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ช่องจริงด้วยหั่นเต้าหู้นะคะ
พ่อจะมา
ไม่หั่นเล็กหั่นบางค่ะ หั่นแบบง่ายๆ แบบตามที่เห็น
ก็เลย
ก็ล้างผักชีไว้ค่ะ แล้วก็ทุบผักชีนะคะ ทุบรากผักชีแล้วก็มาใส่ปรุงรสปรุงตามใจชอบเลยค่ะพ่อก็จะใส่น้ำมันหอยผงปรุงรสผงนัวนิดก็จะตักฟองออกนะคะ
ใส่ในหม้อ แล้วก็หน่อย
แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปด้วยนี้นะคะ
ช่วงนี้ค่ะ
ก็จะกินแต่แกงจืดบ่อยหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆที่แม่มาวันสองวันแรกนะคะ ก็กินแต่ข้าวต้มพอเข้าวันที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ
ที่นี้ค่ะ
ก็กินแต่แกงจืดค่ะวันไหนจะได้กินส้มตำหายดีแล้วนะคะ
ถ้าแม่เนาะ
ก็จะชวนแม่กินส้มตำทีนี้ก็จะมาอยู่ในโหมดตำส้มตำทุกวันแบบนี้เลยค่ะไม่ได้กินง่ายค่ะ
แต่คงยัง
ต้องใช้เวลาอีกนาน แต่ถ้าอยากกินวันไหนก็จะตำกินเองก็อ้วน
กินเยอะค่ะ
โอ้ยพูดแล้วบั่นทอฝาไว้นะคะ
ปีทอด
พอเปิดฝามานะคะ ก็จะใส่เต้าหู้ลงไป แล้วก็ใส่ผักแล้วก็ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟดูด้วยนะคะ
ชิมรสค่ะ
ถ้ารสชาติยังไม่อร่อยนะคะ ก็สามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ ถ้าอร่อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟแบบร้อนๆเลยค่ะ
และก็นะ
บอกเลยว่าน่ากินมากทำอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ
ก็มาก
พ่อก็คือเป็นเชฟประจำบ้านเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อนะคะรองลงมาก็จะเป็นแม่หายป่วยเลยนะคะ
ทำกับค่ะ ถ้าหนู
ก็จะสลับกันทำสามคนเลยค่ะใครอยากทำอะไรก็ทำเลย แล้วก็มากินแล้วก็ช่วงนี้แม่จะผอมๆนะคะ
ช่วงอ้วน
เพราะว่าไม่สบายกินอะไรไม่ค่อยได้อิจฉาเด้เนาะไม่ได้อิจฉาที่ว่าเป็นไสติงนะคะแต่อิจฉาว่าที่จ้อยนี่ล่ะผอมต้องทำยังไงอยากอ้วนต้องกินก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดสโลแกนตามพ่อเลยค่ะจากตู้เย็นนะคะ
โอ้ยอิจฉา อยาก เยอะๆเอาพะโล้
มาอุ่นค่ะที่พ่อซื้อมาเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้กินเทอุ่นนะคะ
เลยมาค่ะ
มันเป็นเหมือนพะโล้ขาหมู แล้วก็มีคะน้ามีผักไข่สองลูก
เลยค่ะ
แต่ไข่ที่ต้มไปอาจจะไม่สีเหมือนกับไข่ที่เขาต้มจนเปื่อยของไข่นะคะอาจจะสีไม่สวยเท่ากับที่เขาต้มแบบตุ๋นมาดีแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
คือสีค่ะ ก็ปิดแล้ว
คือไม่อยากต้มจนเปื่อยนานนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบบน้ำมันแห้งก่อนไข่จะเปื่อยว่าอีกแล้วภาคผิดอีกแล้ว
เอาค่ะ
มันไม่เรียกว่าเปื่อย เปื่อยก็คือละลาย มันเรียกว่าข้าวคนเดียวอร่อยมากเลยค่ะ
กินตุน